อ้าววันนี้ช่างใหญ่ พาแว้นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้แว้นไปขายทองแดง วันนี้ช่างใหญ่พาแว้นไปขายทองแดงนะจ๊ะ นั่นแว้นค่ะแว้นวันนี้เป็นสายแว้นอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน ร้อนมากๆเลยนะจ๊ะร้อนมากๆเลย เป็นทางผ่านนะคะ ก็ แวะ แวะวัดสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็น วัดจันทาราม วัดจันทารามนะคะ นี่เขามีจอหนังด้วยนะ จอหนังแก้บ จอหนังน้อยๆแก้บน สาธุหลวงพ่ออโนไทย เนี่ยค่ะ เป็นโบสถ์ เป็นโบสถ์สีขาวขาว เป็นโบสถ์สีขาวขาวนะคะ หลวงพ่ออโนไทยสาธุขอให้ลูกเฮงๆปังๆเด้อ พ่อ อันนั้นกำลังบูรณะ นะคะ นี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ คนอันนี้เป็นตลาดนัดคลองถม เนี่ยค่ะ แว้น อันนี้เป็นโรงเรียน โรงเรียนวัดจันทาราม ไป ไปกันต่อนะคะทุกคน นี่เป็นโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนกับวัดอยู่ติดกันเลยนะจ๊ะ นี่ ไป ไปต่อนะจ๊ะ